สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปขั้นตอนการทำชิ้นงานที่2นะครับก็คือชิ้นงานเครื่องบินนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับนักเรียนเปิดโปรแกรม Flash ขึ้นมาแล้วนะครับให้นักเรียนเปลี่ยนจากระบบ Essential นะครับให้นักเรียนเลือกระบบคลาสสิกนะครับ เมื่อเลือกระบบคลาสสิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนคลิก Flash File Action Script 3.0 นะครับ ก็จะได้หน้าตาโปรแกรมประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ในการทำชิ้นงานนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับนักเรียนจะต้องสร้างชิ้นงานนะครับโดยนักเรียนจะต้องไปที่ Insert แล้วก็ New Symbol นะครับเวลานักเรียนจะสร้างชิ้นงานอะไรก็แล้วแต่นะครับให้นักเรียนมาที่ Insert New Symbol นะครับเพราะว่าเราจะได้แยกชิ้นส่วนนะครับของงานนะครับให้เป็นระบบนะครับนักเรียนทำการเลือก Insert แล้วก็ New Symbol เลยนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าก้อนเมฆนะครับเดี๋ยวครูจะพาวาดรูปก้อนเมฆก่อนนะครับนักเรียนพิมพ์คำว่าก้อนเมฆนะครับจากนั้นทายนะครับประเภทตรงนี้เราเลือกคำว่า Movie Clip อยู่แล้วนะครับจากนั้นนักเรียนกดปุ่มโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะวาดรูปก้อนเมฆนะครับโดยให้นักเรียนคลิกที่ ของบางเครื่องนะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ สำหรับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมอยู่นะครับให้นักเรียนคลิก ซ้ายแช่ไว้หรือว่าคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมีคำว่า over to นะครับหรือวงกลมนะครับเราจะใช้วงกลมในการวาดรูปก้อนเมฆนะครับซึ่งที่จริงแล้วการวาดรูปก้อนเมฆนะครับก็มีหลายวิธีแล้วแต่เราจะวาดนะครับจะใช้ดินสอพู่กันนะครับหรือเส้นตรงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในการวาดนะครับแต่ในที่นี้ครูขอใช้วงกลมนะครับในการวาดรูปก้อนเมฆนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนคลิกรูปวงกลมนะครับจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีฟ้านะครับเป็นรูปก้อนเมฆนะครับจากนั้นนะครับให้นักเรียนทำการวาดรูปวงกลมนะครับให้มีลักษณะคล้ายกับก้อนเมฆมากที่สุดนะครับ นักเรียน นะครับวาดรูปก้อนเมฆทับซ้อนกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ นะครับ แล้วเราจะมาดูนะครับว่ามันจะเป็นก้อนเมฆได้ยังไงนะครับจากนั้นนะครับเมื่อวาดรูปวงกลมนะครับวาดทับซ้อนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนคลิกที่ ยางลบนะครับ จากนั้นเราก็จะลบเส้นที่อยู่ภายในนะครับให้นักเรียนลบเส้นที่อยู่ภายในนักเรียนพยายามอย่าลบจนสุดนะครับนักเรียนพยายามอย่าลบจนสุดขอบนะครับเพราะว่าถ้านักเรียนลบสุดเมื่อไหร่นะครับโอกาสที่สีจะรั่วนะครับก็มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนให้เหลือเส้นตรงนี้เหลือไว้นะครับไว้นิดนึงนะครับสีของเราจะได้ไม่รั่วนะครับเพราะว่าเวลาเราเทสีแล้วสีจะรั่วนะครับ นักเรียนทำการลบเส้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เวลาลบนะครับมือจะต้องนิ่งนะครับ ภาพจะได้ออกมาสวยๆนะครับจากนั้นเมื่อนักเรียนลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใช้ถังสีนะครับก็คือตัวนี้นะครับ bucket นะครับ paint bucket นะครับ นักเรียนก็สามารถเทสีได้เลยนะครับเราก็จะได้รูปก้อนเมฆนะครับ เมื่อนักเรียนได้รูปก้อนเมฆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะสร้างชิ้นงานต่อไปก็คือเครื่องบินนะครับให้นักเรียนทำการ insert นะครับแล้วก็ new symbol นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าเครื่องบินเลยนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มโอเคนะครับ เราก็จะวาดรูปเครื่องบินนะครับ โดยการวาดรูปเครื่องบินนะครับก็มีหลายวิธีหลายขั้นตอนแล้วแต่เราจะวาดนะครับ ในที่นี้ครูขอใช้เส้นตรงนะครับในการวาดรูปเครื่องบินนะครับ นักเรียนพยายามวาดเส้นนะครับให้ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ ครูก็จะได้รูปเครื่องบินนะครับ เมื่อได้รูปเครื่องบินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันเป็นเส้นตรงนะครับเราก็สามารถปรับเปลี่ยนเส้นของเครื่องบินได้นะครับให้มันมีเส้นโค้งนิดนึงนะครับโดยให้นักเรียนคลิกที่ Free Transform นะครับคลิก Free Transform แล้วนักเรียนก็นำเมาส์นะครับมาไว้ตรงเส้นนะครับแล้วนักเรียนสังเกตดูที่เมาส์นะครับจะมีเส้นโค้งนะครับถ้าเรานำเมาส์ไปไว้ตรงเส้นจะเป็นเส้นโค้งนะครับ ถ้าเรานำออกมันก็จะไม่เป็นเส้นโค้งแต่ถ้าเรานำเมาส์นะครับไปไว้ตรงใกล้ๆเส้นนะครับก็จะมีเส้นโค้งปรากฏอยู่นะครับให้นักเรียนทำการปรับดึงเส้นนะครับได้เลยนะครับอย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เราก็สามารถดึงได้นะครับ นักเรียนก็สามารถปรับแต่งได้เลยนะครับ ถ้าจุดตรงนี้นะครับเราก็สามารถดึงได้นะครับตรงมุมโดยนำเมาส์นะครับไปไว้ตรงมุมนะครับเราก็จะสามารถดึงได้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะได้รูปของเครื่องบินนะครับส่วนเส้นตรงนี้ นะครับเราก็สามารถ ลบได้นะครับโดยคลิกที่เส้นนะครับแล้วก็กดปุ่มลบนะครับ คลิกที่เส้นนะครับแล้วก็กดปุ่มลบนะครับส่วนตรงนี้ครูก็ขอทำโค้งนิดนึงนะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับปีกนะครับของเครื่องบินนะครับ จากนั้นใส่กระจกให้เครื่องบินนิดหน่อยนะครับ จะได้นะครับกระจกของเครื่องบินนะครับ แล้วก็ปรับแต่งอีกนิดนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะใช้ถังสีนะครับในการเทสีนะครับนักเรียนเลือกที่ถังสีนะครับแล้วก็เลือกสีที่นักเรียนต้องการนะครับ เราก็เทสีได้เลยนะครับ เมื่อ ตอนนี้นะครับเราก็จะได้เครื่องบินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถปรับแต่งได้ตามนักเรียนต้องการนะครับอยากจะเพิ่มส่วนตรงไหนนะครับก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับให้นักเรียนดับเบิลคลิกที่ layer ตรงนี้นะครับเพื่อที่เราจะให้เครื่องบินนะครับเป็นส่วนเดียวกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันแยกชิ้นส่วนอยู่นะครับนักเรียนดับเบิลคลิกที่ layer นะครับ layer 1นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าเครื่องบิน นะครับ จากนั้น enter นะครับ ส่วนตัวของเครื่องบินเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะทำใบพัดของเครื่องบินนะครับให้นักเรียนทำการ new layer ตรงนี้นะครับ new layer นะครับก็จะปรากฏ layer 2 ขึ้นมานะครับให้นักเรียนทำการดับเบิลคลิกที่ layer 2นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าใบพัดนะครับ เสร็จแล้วก็ enter นะครับจากนั้นเราจะวาด ใช้วงกลมนะครับในการวาดรูปใบพัดนะครับที่จริงแล้วเราก็สามารถวาดใบพัดได้หลายแบบหลายวิธีแล้วแต่เราจะวาดนะครับในที่นี้ครูขอใช้วงกลมนะครับในการวาดรูปใบพัดนะครับนักเรียนคลิกวงกลมนะครับแล้วก็วาดคลิก over to นะครับเราก็จะวาดรูปวงกลมไว้ข้างนอกก่อนนะครับเมื่อได้วงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนคลิกที่ Free Transform นะครับแล้วก็นำเมาส์นะครับมาไว้ตรงขอบของเส้นนะครับเพื่อปรับเปลี่ยนรูปร่างของวงกลมให้มีลักษณะคล้ายกันกับใบพัดมากที่สุดนะครับ นะครับเราก็จะได้ใบพัดใบที่ 1 แล้วนะครับจากนั้นเราก็จะทำการ Copy เลยนะครับโดยไม่ต้องวาดใบพัดอีกนะครับโดยให้นักเรียนทำการครอบที่ใบพัด นะครับทำการครอบใบพัดจากนั้นก็กดปุ่ม Ctrl G นะครับ Ctrl แช่ไว้แล้วก็ตัว G ครับ ก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับจากนั้นให้เรียนทำการ Copy นะครับโดยคลิกขวารูปภาพนะครับแล้วก็เลือกคำว่า Copy นะครับแล้วก็คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างนะครับเลือกคำว่า Paste วางนะครับเราก็จะได้ใบพัดมาเป็นใบที่2นะครับแล้วก็คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างอีกนะครับเลือกคำว่า Paste นะครับวางนะครับเราก็จะได้3ใบพัดนะครับจากนั้นให้เรียนนำมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับบางเครื่องอาจจะไม่สามารถเข้ามา บางเครื่องนะครับอาจจะไม่สามารถ เข้ามาประกอบเข้าด้วยกันได้นะครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้วก็มีสีฟ้าอย่างนี้นะครับจะไม่สามารถหมุนใบพัดได้นะครับนักเรียนจะต้องไปคลิก Free Transform ก่อนนะครับเพื่อทำการหมุนใบพัดนะครับโดยนำไปคลิกเมื่อนักเรียนคลิก Free Transform เสร็จเรียบร้อยนะครับนักเรียนก็มาคลิกตรงรูปภาพนะครับแล้วก็จะปรากฏว่า ตรงเมาส์นะครับถ้าครูนำเมาส์ไปไว้ตรงมุมนะครับจะปรากฏว่าจะมีเส้น เมาส์นะครับจะเป็นรูปศรโค้งนะครับจากนั้นเราก็จะสามารถหมุนได้นะครับ เราก็จะสามารถหมุนได้นะครับ ตอนนี้เราได้ใบพัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะ ให้ใบพัดนะครับอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ใบพัดทั้ง3ใบพัดนะครับแยกกันอยู่นะครับจากนั้นเราก็จะให้อยู่กลุ่มเดียวกันนะครับโดยคลิกที่ layer ใบพัด1ครั้งนะครับแล้วก็กดปุ่ม Ctrl G นะครับ Ctrl G ก็คือการกรุ๊ปนะครับ จากนั้นนักเรียนก็สามารถย้ายใบพัดนะครับมาไว้ที่ เครื่องบินได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใบพัดของนักเรียนนะครับใหญ่เกินไปเราก็สามารถย่อได้นะครับโดยคลิก Free Transform นะครับแล้วก็มาคลิกรูปใบพัดแล้วก็เราก็สามารถขยายให้ใหญ่หรือขยายให้เล็กลงได้นะครับ ตอนนี้เราได้ใบพัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะกำหนดค่าให้ใบพัดหมุนนะครับโดยให้นักเรียนคลิกเฟรมที่10นะครับ คลิกประมาณเฟรมที่10นะครับจากนั้นกดปุ่ม F6 นะครับเครื่องบินของเราก็จะหายไปแต่นักเรียนไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเรายังคลิกไม่หมดนะครับแล้วก็นักเรียนคลิกอีกนะครับก็คือ layer ของเครื่องบินนะครับคลิกเฟรมที่10นะครับของ layer เครื่องบินแล้วก็กดปุ่ม F6 นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้เฟรมนะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับคลิกเฟรมที่10กดปุ่ม F6 คลิกเฟรมที่10กดปุ่ม F6 นะครับโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำกำหนดค่าให้ใบพัดหมุนนะครับโดยให้นักเรียนนะครับคลิกขวาตรงประมาณเฟรมที่5นะครับ คลิกขวาตรงประมาณเฟรมที่5นะครับหรือเฟรมที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับระหว่างเฟรมที่2ถึงเฟรมที่9นะครับให้นักเรียนคลิกขวานะครับตรงประมาณเฟรมที่5แล้วกันนะครับแล้วก็เลือกคำว่า select classic tween นะครับเลือก select classic tween นะครับเพื่อกำหนดค่านะครับ motion ให้กับ ใบพัดนะครับว่าการที่นักเรียนจะคลิกขวาแล้วเลือก select classic tween นะครับก็เพื่อกำหนดค่านะครับในการแสดง movie นะครับการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเมื่อนักเรียนคลิกขวาแล้วก็เลือก select classic tween เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงหน้าต่าง property นะครับจะปรากฏคำว่า rotate นะครับให้นักเรียนเปลี่ยนจาก auto นะครับเป็น CW นะครับ ให้นักเรียนเปลี่ยนจาก rotate นะครับ ให้นักเรียนเปลี่ยนจาก auto นะครับเป็น CW นะครับ จากนั้นให้นักเรียนทำการกดปุ่ม enter ดูนะครับ ว่าใบพัดของเราจะหมุนนะครับ จะหมุนหรือไม่นะครับ นักเรียนกดปุ่ม enter นะครับ ใบพัดของเราก็จะหมุนนะครับ ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ layer ของเครื่องบินและก็ layer ของก้อนเมฆนะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนกลับมาที่คำว่า scene 1นะครับ ให้นักเรียนกลับมาที่คำว่า scene 1นะครับ ตอนนี้ layer ของก้อนเมฆ และก็ layer ของ เครื่องบินนะครับจะหายไปนะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ นักเรียนสามารถคลิกดูได้นะครับ โดยคลิกที่ Library นะครับ ก็คือห้องสมุดนะครับ เป็นห้องเก็บชิ้นงานของนักเรียนนะครับ นักเรียนสามารถคลิกที่ห้องสมุดตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งจะมีชิ้นงานของนักเรียนอยู่นะครับ ก็คือมี layer ก้อนเมฆนะครับ มีของเครื่องบินด้วยนะครับ ตอนนี้ถ้าคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะหายไปนะครับ ถ้าจะกลับมาก็คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเราจะวาดภูเขานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ scene ที่1นะครับ เพื่อกำหนดฉากของการแสดงนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับเราทำชิ้นงานนะครับ เพื่อเก็บไว้ที่ห้องสมุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะสร้างชิ้นงานนะครับ ก็คือสร้างฉากนะครับ ต่อไปเราจะสร้างฉากนะครับ อันนี้ตอนนี้เราอยู่ scene ที่ 1 อยู่นะครับ ให้นักเรียนทำการ double click ที่ layer 1นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าภูเขานะครับ ให้นักเรียนวาดรูปภูเขานะครับ เสร็จแล้วนะครับ Enter นะครับ จากนั้นเราก็จะวาดรูปภูเขานะครับครูเปลี่ยนสีนะครับ รูปภูเขานะครับ รูปภูเขานะครับ ครูจะใช้วงกลมนะครับในการวาดรูปภูเขา นะครับ นักเรียนวาดประมาณนี้เลยนะครับ วาดวงกลมนะครับ ให้มีลักษณะคล้ายๆกันกับภูเขานะครับ จากนั้นเมื่อวาดรูปวงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักเรียนคลิก Free Transform นะครับ คลิก Free Transform นะครับ แล้วทำการครอบครึ่งของวงกลมนะครับ คลิกซ้ายแช่ไว้นะครับ แล้วก็ดึงเมาส์มานะครับ ครอบครึ่งของวงกลมนะครับ แล้วก็กดปุ่มลบ นะครับ เราก็จะได้รูปของภูเขานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนักเรียนคลิกที่ layer ภูเขา 1 ครั้งนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Ctrl G นะครับ กดปุ่ม Ctrl G เสร็จปุ๊บ นักเรียนก็จะสามารถย้ายภูเขาได้นะครับนักเรียนย้ายภูเขามาไว้ด้านล่างนะครับ ย้ายภูเขามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ภูเขาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนักเรียนทำการ New Layer ขึ้นมาใหม่นะครับ New Layer ขึ้นมาใหม่ก็จะเป็น Layer 2นะครับ ให้นักเรียนทำการดับเบิลคลิกที่ Layer 2นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าก้อนเมฆนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะนำเข้าก้อนเมฆนะครับ ตอนนี้เราได้ layer ก้อนเมฆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำเข้าก้อนเมฆโดยนักเรียนคลิกที่ Library นะครับ ก็คือห้องสมุดที่เราเก็บก้อนเมฆไว้นะครับ นักเรียนก็คลิกคำว่าก้อนเมฆนะครับ จากนั้นให้นักเรียนทำการดึงก้อนเมฆเข้ามานะครับ เมื่อดึงก้อนเมฆเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าก้อนเมฆใหญ่เกินไปนะครับ เราก็สามารถย่อได้นะครับ โดยนักเรียนคลิก Free Transform อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำการย่อก้อนเมฆซะ นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการ Copy ก้อนเมฆเลยนะครับ โดยคลิกขวาที่ก้อนเมฆนะครับ แล้วเลือกคำว่า Copy นะครับ แล้วก็คลิกขวาตรงพื้นที่ว่าง เลือกคำว่า Paste วางนะครับ เราก็จะได้ก้อนเมฆเพิ่มมาอีกนะครับ คลิกขวาตรงพื้นที่ว่าง เลือกคำว่า Paste นะครับ วาง เราก็จะได้ก้อนเมฆเพิ่มมานะครับ นักเรียนทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คลิกขวา Paste วางนะครับ ก็เหมือนการคัดลอก Copy ธรรมดานะครับ ของครูได้แล้วนะครับ ก้อนเมฆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการนำเข้าเครื่องบินนะครับ โดยให้นักเรียนคลิก New Layer อีกนะครับ จากนั้นก็พิมพ์คำว่าเครื่องบินนะครับ จากนั้นก็ Enter นะครับ จากนั้นนักเรียนก็นำเข้าเครื่องบินได้เลยนะครับ โดยคลิกที่ Library นะครับ แล้วก็จะมีคำว่าเครื่องบินนะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็ คลิกที่รูปเครื่องบินนะครับ แล้วก็ดึงเข้ามาเลยนะครับ เราก็จะได้รูปของเครื่องบินนะครับ ทีนี้เครื่องบินของเราใหญ่เกินไปนะครับ เราก็ย่อซะนะครับ โดยนักเรียนคลิกที่ Free Transform นะครับ แล้วก็มาคลิกที่รูปของเครื่องบินนะครับ แล้วก็ย่อนะครับ ย่อเครื่องบินนะครับ ทีนี้ครูกำหนดให้เครื่องบินนะครับ อยู่ฝั่งตรงนี้นะครับ เพราะว่าครูต้องการที่จะให้เครื่องบินนะครับ บินขึ้นก้อนเมฆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนคลิกที่รูปเครื่องบินนะครับ ให้นักเรียนนำเครื่องบินนะครับ มาไว้ฝั่งตรงนี้นะครับ เพราะว่าครูต้องการให้เครื่องบินนะครับ บินขึ้นก้อนเมฆประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เราได้เครื่องบินแล้วนะครับ ต่อไปเราจะกำหนดค่าให้เครื่องบินวิ่งนะครับ ให้นักเรียนคลิกประมาณเฟรมที่ 50 แล้วกันนะครับ คลิกเฟรมที่ 50 นะครับ จากนั้นกดปุ่ม F6 นะครับทำทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ทั้ง layer เครื่องบิน layer ก้อนเมฆ แล้วก็ layer ภูเขานะครับ โดยคลิกเฟรมที่ 50 แล้วกดปุ่ม F6 คลิกเฟรมที่ 50 กดปุ่ม F6 นะครับ อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ทั้ง 3 layer เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะกำหนดค่าของเครื่องบินนะครับ โดยนะครับให้นักเรียนคลิกจุดสุดท้ายก่อนนะครับคลิกจุดสุดท้ายของ layer เครื่องบินนะครับก็คือเฟรมที่ 50 ของ layer เครื่องบินนะครับ คลิกเฟรมที่ 50 ของ layer เครื่องบินแล้วทำการย้ายเครื่องบินมาไว้ฝั่งหนึ่งนะครับหรือฝั่งตรงข้ามนะครับ ย้ายเครื่องบินมาไว้ฝั่งตรงข้ามนะครับเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนทำการคลิกขวาตรง layer ตรงเฟรมของเครื่องบินนะครับเฟรมที่เท่าไหร่ก็ได้ของ layer เครื่องบินนะครับให้นักเรียนคลิกขวานะครับตรงเฟรมที่เท่าไหร่ก็ได้ของ layer เครื่องบินนะครับเลือก Select Classic Tween นะครับเลือก Select Classic Tween นะครับ ตอนนี้เครื่องบินของเราก็จะบินแล้วนะครับก็จะเคลื่อนที่จากนั้นนะครับให้นักเรียนทำการกำหนดค่านะครับโดยคลิกประมาณเฟรมที่5นะครับแล้วก็ทำการย้ายเครื่องบินนะครับคลิกประมาณเฟรมที่10นะครับแล้วก็ย้ายเครื่องบินนะครับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับคลิกประมาณเฟรมที่15แล้วก็ย้ายเครื่องบินนะครับคลิกประมาณเฟรมที่20แล้วก็ย้ายเครื่องบินนะครับคลิกประมาณเฟรมที่25 30นะครับย้ายเครื่องบินนะครับคลิกประมาณเฟรมที่35ย้ายเครื่องบินนะครับ ก็จะเสร็จนะครับ เสร็จแล้วนะครับในการย้ายเครื่องบินนะครับกำหนดค่าของเครื่องบินนะครับ จากนั้นนักเรียนก็กดปุ่ม Enter ดูนะครับว่าเครื่องบินของเรานะครับ เคลื่อนที่ไปอย่างไรนะครับเครื่องบินของเราจะต้องเคลื่อนที่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้นักเรียนกดปุ่ม Ctrl Enter นะครับเพื่อดูผลงานนะครับโดยกดปุ่ม Ctrl แช่ไว้แล้วก็ Enter นะครับ โชว์ผลงานเรียบร้อยนะครับเครื่องบินก็จะบินนะครับใบพัดก็จะหมุนนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับในการ ทำชิ้นงานเครื่องบินนะครับขอให้นักเรียนโชคดีในการทำชิ้นงานนะครับสวัสดีครับ